แล้วก็ปูม้านะครับ
ขนมร้อนก็มาทานกันนะครับ
หอยนางรมนะครับผมไข่แมงดานะครับผม โอเค ไปต่อไปต่อนะครับผม นี่ก็จะเป็นร้านก็มีแต่มันเป็นมันเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายยาวๆครับผม มีชีสมีหม่าล่ามีมันม่วงมีสาหร่ายวิงแซบบาร์บีคิว sour cream นะครับผม
ได้เวลานะครับเที่ยว
หมูย่างน้ำตก
นะครับถนนคนเดินปกติ
หมูย่างน้ำตกนะครับหมูย่างน้ำตกก็มีนะครับผม
ทุกวันเลย นะครับ เวลา เราก็จะ
โอวัลตินโอวัลตินภูเขาไฟนะครับผม
เดินที่ถนนคนเดิน ทุกค่ำคืนเลย วันนี้เที่ยวในสะใจ
นี่ก็จะเป็นส่วนของนกกระทาครับนกกระทาหั่นนะครับผม
ไม่สะใจเลยนะครับเป็นวันอาทิตย์ นะครับเป็นสุดท้ายของงานแล้วสินค้าดีๆซื้อกันไปเยอะๆนะครับสินค้าดีๆซื้อกันไปเยอะ
สามตัวตัวละ35ครับ3ตัว100นะครับผม
หลักข้อสำคัญนะครับท่านอยากจะเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินนะครับวันนี้วันเดียวเป็นวันสุดท้ายแล้ว
หั่นปิ้งย่างแบบกรอบๆเลยนะครับผม
รีบเปิดเลยบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเอง
มีโรยงาด้วยนะครับผม
นะครับเปิดกับธนาคารออมสินเลยนะครับเปิดปุ๊บนะครับทองติดเลยใช้สิทธิ์ได้เป็นร้อยเท่าเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการเสี่ยงโชคนะครับสอนทางบริษัทไทย นะครับเล่นของรางวัลเยอะๆนะครับ
อ๋อร้อนเหมือนกันเลยครับร้อนเหมือนกันนะครับไปต่อไปต่อ
พอเปิดบัญชีเสร็จอะไรเสร็จได้ของรางวัลเสร็จแล้วก็เดินไปนู่นเลยบริ่ษัทยามาฮ่านะครับมอเตอร์ไซค์มีทั้งผ่อนมีทั้งเงินสดไม่ต้องดาวน์ก็ดีดาวน์เข้ามานะครับบริษัทยามาฮ่า
โทษครับ ไข นกกระทา ไข่ปลาหมึก ปลาหมึก กรุบกรอบแมงกะพรุน
ครับไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่
แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนทอดครับผม
นะครับหรือพนักงาน บริษัทยามาฮ่าได้เลย
น้ำจิ้มแซ่บๆ
นะครับ
ครับแล้วก็ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกนะครับผม
วันเดียวแล้ววันสุดท้ายแล้ววันเดียวแล้ววันสุดท้ายแล้วไก่ย่าง ข้าวเหนียวส้มตำ นะครับวันเดียวแล้ววันสุดท้ายด้วยนะครับ ไม่รู้จะไปไหนต่อ
โอเคเดี๋ยวปิดเสียงสักแป๊บครับผม
ขนมถังแตกนะครับ
มาดูขนมนะครับทาร์ตไข่ทาร์ตไข่ครับผม
โอ้สุดยอดก็ไม่ต้องทานเลย นะครับอันละ 40 บาทเท่านั้นนะครับอยู่ด้านในเลย
ชิ้นละ10 บาทนะครับมีทั้งพายนะครับพายครัวซองนะครับมีทุกอย่างเลยครับผม
นะครับเป็นขนม นะครับ
เลือกกันได้เลยครับผมทำกันใหม่ๆอบกันใหม่ๆเลยครับนะครับผมอบกันใหม่ๆเลยนะครับ อร่อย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 เว
แล้วก็ช่างมิกนะครับช่างมิกเวทีนะครับไปที่หลังเวทีด่วนเลยนะครับช่างมิกนะครับช่างมิก
คนแน่นครับคนแน่นค้าขายดีนะครับผม
ไปที่ หลังเวทีด่วนเลย
คนแน่นครับ
รู้สึกไฟจะดับนะครับหลังเวทีช่างมิกนะครับได้ยินตรงนี้แล้ว ด่วนเลยนะครับไม่ต้องขาดเลยช่างมิกนะครับไฟดับอยู่หลังเวที
ชิ้นละ10 บาทพายกะหรี่ไก่นะครับผม
นะครับ
ครัวซองครับผมเดนิสมะพร้าวอ่อนครับผม เพียบเพียบเพียบ คว้าได้คว้าเอานะครับผมคว้าได้คว้าเอาครับผม หยิบใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ไปจ่ายตรงนี้นะครับผม
สำหรับทางด้านอาหารของพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็จะเป็นข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่ก็มีนะครับข้าวหมกไก่หอมๆส้มตำไก่ย่างนะครับผม
หอมๆเลย นะครับอยู่ด้านในเลยข้าวหมกไก่ นะครับของพี่น้องชาว มุสลิมไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด
ข้าวเหนียวส้มตำนะครับผม โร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 
นะครับไก่ย่างข้าวหมกไก่ นะครับหรือจะเป็นอาหารญี่ปุ่น นะครับก็เป็นซูชินะครับก็ละ5 บาทเท่านั้นเองอาหารซูชินะครับอยู่ด้านในเลยโดยตรงอย่างเดียวซ้ายขวาเลยนะครับดูให้ดีเลยอยู่ด้านขวานะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นซูชิ
สวัสดีคุณสมิทธิพลด้วยนะครับผมทานโทษทีครับ
นะครับก็ละ 5 บาทนะครับแล้วก็ตรงนี้อร่อยได้แน่นอนเลย่
จังหวัดอะไรเอ ยจังหวัดกรุงเทพนะครับกรุงเทพนะครับผม
นะครับโดยเฉพาะซอสนะครับขนมกล้วยช่ายอยู่ด้านในนะครับกรอบเลย